สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัดเกม ARVS อีกแล้ววันนี้ นี่ผมมีโซนิก หนึ่งตัว และก็ชาโดว์อีกหนึ่งตัว เราจะมาวัดว่าสองตัวนี้ตัวไหนเร็วกว่า นี่ก่อนอื่นเลยเราต้องไป สุดขอบแบบ วาง ชาโดว์ไป โซนิกตัว โซนิกได้อยู่ปลายแบบชาโดว์ไม่งั้นมันจะตกใจ ใครเร็วกว่ากันนะ เราต้องมาดูกันนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ นี่ตัว นี่ศัตรู ไม่ใช่สิ นี่เป้าหมายใครเร็วกว่ากัน วางไว้นี่ ไม่สิ เริ่มเลย นี่ ทางด้านโซนิกจะเร็วมากเลยนะ เอาใหม่เมื่อกี้ชาโดว์สะดุดอะทำไมชาโดว์สะดุด เดี๋ยวเราดูใหม่นะครับ ว่าทำไมชาโดว์ถึงสะดุด ไปเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าทำไมตัวชาโดว์ถึงสะดุด ตัวชาโดว์นั้นอยู่ปลายแบบกว่านะครับคุณผู้ชม ก็เลยต้องเถิบไปนิดนึง นี่ไปเลย ไป โอ้โหทางด้านโซนิกจะเร็วกว่านะครับ นี่ทางด้านโซนิกบอก อดได้เลยเนี่ย ทางด้านโซนิกบอกอดให้เลยให้ชาโดว์ไปอยู่ข้างหน้าเลย นี่ อดให้เลยมันใช้ชาโดว์ไปอยู่ข้างหน้า โซนิกนั้นเร็วกว่านะครับคุณผู้ชม เนี่ยอะให้ชาโดว์อยู่นี้เลย ตีห้า ไอ้นิกนี่มันเร็วกว่าจริงๆ ไอ้นิกนี่มันเร็วจริงๆยังไงเนาะยังไง จะแก้ปัญหากับมันยังไงดี ไอ้อยู่ตรงนี้เลยโซนิกบอกอ่อนให้ เออ